ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 396 ผิดแล้ว แสงจันทร์บริสุทธิ์สาดส่องลงมายังห้องนอนที่หรูหราห้องหนึ่งในจวนอ๋องหาน กู้ชูหนวนกับเย่จิงหานสบตากัน ไม่มีใครยอมนอนลงไปก่อน แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องผ่านหน้าต่างรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและทำให้ใบหน้าของพวกเขาดูนุ่มนวลละมุนมากขึ้น หัวใจของเย่จิงหานเต้นตึกตัก ความใจเย็นของเขาความแข็งกร้าวของเขาความเย็นชาของเขามลายหายไปทั้งหมดในวินาทีนี้ตอนนี้เหลือเพียงแต่ความตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี กู้ชูหนวนอยากจะไล่เขาออกไปมากแต่น่าเศร้าที่ไม่มีเหตุผลไล่เขาออกไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเขาก็พูดไม่ออกสักคำเอาแต่นั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนั้น กู้ชูหนวนเป่าปอยผมตรงหน้าผากอย่างน่าเบื่ออดไม่ไหวพูดขึ้นก่อนว่าท่านอ๋องไม่นอนเหรอ อีกเดี๋ยว งั้นก่อนเจ้าจะนอนไม่ไปอาบน้ำก่อนเหรอเช่นขจัดกลิ่นกายบนตัว เย่จิงหานอึ้ง เขาเอาแต่ตื่นเต้นจนลืมไปว่าต้องอาบน้ำก่อน เขาดมกลิ่นกายบนตัวยังมีกลิ่นคาวของปลาติดอยู่เลย เย่จิงหานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพวกเจ้าเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ข้า ห้องนอนอันกว้างใหญ่แบ่งเป็นสองฝั่งด้านในยังมีฉากกั้นอ่างน้ำเย่จิงหานไม่อยากอาบในห้องนอน แต่ถ้าเขาไม่อาบในห้องนอน เขาก็จะดูเป็นคนขี้อายและขี้ขลาดน่าสิ ถึงตอนนั้นกู้ชูหนวนคงได้เยาะเย้ยเขาพอดี และข้ารับใช้คงได้คิดว่าเขากลัวภรรยาจริงๆโดยเฉพาะครั้งแรกตอนที่เขามีอะไรกับกู้ชูหนวนกู้ชูหนวนก็เป็นฝ่ายรุกก่อนตอนนั้นชิงเฟิงเจียงเสวียก็เห็นกันหมด ถึงเย่จิงหานจะไม่อยากมากแค่ไหนก็ต้องกัดฟันอาบน้ำในนี้ กู้ชูหนวนถอนหายใจยาวๆอย่างโล่งอก ในที่สุดก็ไล่เจ้าหมอนี่ไปได้สักที เพื่อไม่ให้เย่จิงหานสงสัยกู้ชูหนวนกวาดตามองภายในห้องนอนพลางพูดไปด้วยว่าท่านอ๋องห้องนอนของเจ้าดูไม่เลวเลยนะดูแจกันใบนี้สิแต่ละใบดูประณีตและโบราณมากเลยนะ เย่จิงหานไม่ตอบ ตอนที่เขากำลังอาบน้ำก็รับรู้ได้ว่ากู้ชูหนวนดูแจกันใบนั้นจับแจกันใบนี้เห็นได้ชัดว่ากำลังค้นหาของอะไรอยู่ ท่านอ๋องหนังสือในห้องนอนเยอะจังเลยนะปกตินอกจากจะทำงานในห้องหนังสือแล้ว ยังทำงานในห้องนอนด้วยเหรอ เย่จิงหานรีบอาบน้ำกลัวว่ากู้ชูหนวนจะพลุ่งพล่านเข้ามากระทันหัน กว่าจะอาบน้ำเสร็จเขายังรู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวปลาจึงให้คนไปตักน้ำมาอาบใหม่อีกครั้ง ท่านอ๋องข้าดูเครื่องใช้ในห้องเจ้าเป็นไม้จันทั้งหมดเลย หรือว่าท่านชอบไม้จันเป็นพิเศษ กู้ชูหนวนอยากจะสบถคำหยาบออกมามาก นางค้นในห้องจนหมดแล้วในนี้ก็ยังไม่มีม้วนหนังแก่โบราณอยู่เลย ตอนนี้เหลือแค่ตรงที่นอนกับตรงที่เขาอาบน้ำแล้ว กู้ชูหนวนเลือกค้นหาที่เตียงก่อน ทันใดนั้นเย่จิงหานก็พูดขึ้นว่าข้าให้คนเข้ามาเปลี่ยนที่นอนแล้วกัน ว่าแล้วเขาก็ออกคำสั่ง กู้ชูหนวนรีบพูดว่าไม่ต้องที่นอนพวกนี้มีกลิ่นของเจ้าข้าชอบดมแบบนี้แหละดีแล้ว พอพูดคำนี้ออกไปกู้ชูหนวนแทบจะกัดลิ้นตัวเองจนขาด นางพูดบ้าอะไรของนางกันเย่จิงหานคงได้เข้าใจผิดอีกแน่ เป็นไปตามที่คิดไว้ด้านหลังฉากกั้นไม่มีเสียงอะไรดังออกมาเลย ท่านอ๋อง ข้าเห็นเตียงนี้ยุ่งนิดหน่อยให้ข้าช่วยจัดนะ ไม่ต้อง เย่จิงหานรีบอาบน้ำแล้วคลุมผ้าเดินออกมา เขารีบเข้าไปห้ามกู้ชูหนวนอย่างไว กู้ชูหนวนกำลังจะค้นของบนเตียงกว่าจะหาหนังสือเจอหนึ่งเล่มกำลังจะเปิดออกก็ถูกเย่จิงหานแย่งไปเสียก่อน นางร้อนใจคิดว่าเป็นของที่นางต้องการจึงรีบแย่งมา ทั้งสองแย่งกันไปมาหนังสือเปิดออกภาพที่เห็นตรงหน้าคือตำรากามสูตร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่397ข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูเอง พึบ ทั้งสองอึ้งมองดูตำรากามสูตรที่พวกเขากำลังแย่งกันอย่างตกตะลึง นานมากกู้ชูหนวนกลืนน้ำลายเอือกๆแล้วพูดอย่างตะลึงว่าเจ้าดูตำราสามีภรรยาคู่หยินหยางก็ช่างเถอะยังดูตำรากามสูตรด้วยเหรอให้ตายสิ ท่านอ๋องดูไม่ออกเลยนะเนี้ยรสนิยมสูงเหมือนกันนะเรา เย่จิงหานอยากจะบ้าตาย เขาสาบาน เขาไม่เคยดูตำรากามสูตรนี้สักหน้าเลยหน้าที่เปิดตอนนี้คือตอนที่แย่งตำรากามสูตรกับกู้ชูหนวนแล้วไม่ตั้งใจเปิดออกและนี่ก็เป็นหน้าแรกที่เขาเห็นด้วย เป็นฝีมือของซูมู่คนเดียวเลย ซูมู่บอกว่าเขากลัวถูกกู้ชูหนวนรุกครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่นี้ไปก็จะไม่รู้สึกกับผู้หญิงอื่นอีกกลัวว่าเขาจะลืมเพศสภาพตัวเองไม่รู้ว่าชายต้องรุกหญิงยังไง ดังนั้นเลยเอาตำรากามสูตรให้กับเขา ตอนที่เห็นตำรานี้ครั้งแรกเขาก็อยากโยนทิ้งแล้ว บังเอิญมีข่าวของกู้ชูหนวนพอดีเขารีบออกไปหากู้ชูหนวนเลยยัดตำรากามสูตรไว้ใต้หมอน แต่เขาไม่คิดเลยว่ากู้ชูหนวนจะมาค้นใต้หมอนของเขาแล้วเจอตำรากามสูตรเล่มนี้เข้า บนโลกนี้ยังมีเรื่องที่น่าขายหน้าขนาดนี้อีกไหม เย่จิงหานหน้าแดงระเรื่อพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพูดบ้าอะไรกัน ข้าจะดูของแบบนี้ได้ยังไง เจ้าไม่ดู แล้วทำไมมันถึงอยู่ใต้หมอนเจ้าได้เจ้าคงไม่ได้เปิดดูทุกคืนหรอกนะก็ไม่แปลกผู้ชายต่างก็มีความคิดด้านนี้อยู่แล้วก็เป็นปกติวางใจได้ข้างไม่เยาะเย้ยเจ้าหรอก กู้ชูหนวนว่าแล้วก็แย่งตำรากามสูตรไปนางเปิดดูอย่างสนอกสนใจ นางดูจะสนใจตำรากามสูตรมาก เย่จิงหานหน้าบึ้งตึงแย่งตำรากามสูตรกลับไปอีกครั้งแล้วด่าว่าเจ้าเป็นผู้หญิงจะดูตำรากามสูตรทำไมไม่มียังอายเลยหรือไง เหอห้ามคนอื่นแต่ตัวเองกลับทำได้เหรอเจ้าดูได้ข้าดูไม่ได้หรือไง กู้ชูหนวนเขย่งปลายเท้าอยากแย่งกลับมาอีกครั้ง แต่เย่จิงหานสูงเกินไปเขาชูตำรากามสูตรสูงจนกู้ชูหนวนไม่อาจเอื้อมถึง เย่จิงหานโกรธรวบรวมกำลังภายในไปยังฝ่ามือสร้างก้อนไฟขึ้นมาแล้วเผาตำรากามสูตรเป็นจุน เป็นถึงพระชายาหารเจ้าไม่อายข้ายังรู้สึกอายแทน เย่จิงหานเจ้าบ้าไปแล้วหรือไงป่วยก็รีบไปรักษาสิ สมองโดนม้าเตะมาหรือไงก็แค่ตำรากามสูตรเล่มเดียวจำเป็นต้องโมโหขนาดนี้ไหม พรึบ อุณหภูมิภายในห้องลดลงจนเหลือ0 องศา ใบหน้าของเย่จิงหานลุกเป็นไฟเหมือนความอดทนของเขาถึงขีดสุดแล้วพร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ตลอดเวลา กู้ชูหนวนถอยหลังไป2-3 ก้าว หุบปากไม่กล้าถอนงอกบนหัวเสือ ได้เจ้าดูไปเถอะดูให้ดีละเรียนรู้กระบวนท่าในนั้นให้เยอะๆข้าไม่แย่งกับเจ้าแล้วก็ได้ ข้าบอกแล้วไงข้าไม่เคยดูหนังสือพวกนี้เย่จิงหานกัดฟันกรอดอธิบายอีกครั้ง แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่อธิบายยังดีพออธิบายแล้วก็เหมือนกับแก้ตัว ใช่เจ้าไม่ดูหนังสือพวกนี้แต่ท่านอ๋องท่านจะอาบน้ำอีกรอบไหมข้ายังได้กลิ่นบนตัวท่านอยู่เลย กู้ชูหนวนไม่อยากเถียงกับเขาอีกแค่อยากไล่เขาไปอีกครั้ง เย่จิงหานดมกลิ่นตัวของตัวเอง ยังมีกลิ่นอีกเหรอ ทำไมเขาถึงไม่ได้กลิ่นล่ะ เขาอาบน้ำตั้ง3 รอบเชียวนะ ถ้าอาบต่อไปหนังของเขาคงได้ทะลอกแน่ กู้ชูหนวนเจ้าแกล้งข้าหรือไง ฟ้าสวรรค์เป็นใจข้าจะกล้าแกล้งเจ้าได้ยังไงข้านับถือและเคารพเจ้ามากกว่าถ้าเจ้าไม่อยากอาบน้ำก็ไม่เป็นไรข้าช่วยเจ้าเทน้ำทิ้งแล้วกัน เจ้ากำลังตั้งครรภ์งานหนักๆพวกนี้เจ้าไม่ต้องทำก็ได้ ได้รับใช้ท่านเป็นเกียรติของข้าท่านแก่แล้วไม่ต้องเกรงใจหรอก ข้ายังไม่แก่ กู้ชูหนวนมองไปยังหว่างขาของเขาแล้วทำเสียงจิจิแก่ไม่แก่เรื่องนี้พูดยากเหมือนกันนะ เย่จิงหานเส้นเลือดปูดนูนในเมื่อเจ้าสงสัยขนาดนั้น งั้นเราลองดูดีไหมข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าดูเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่398คำโกหกล้นปาก ว่าแล้วเย่จิงหานก็โอบเอวของนางเข้ามาแล้วคร่อมตัวนางเอาไว้ กู้ชูหนวนขัดขืนก็ไม่ได้ผลแต่กลับดึงผ้าคลุมบนตัวของเขาออกมาแทน ผ้าคลุมตกลงไปเผยให้เห็นกล้ามเป็นมัดๆที่แข็งแกร่งของเขา สีผิวแทนของเขาพร้อมกับเสียงหยดน้ำไหลติ๊งๆมีเสน่ห์จนพูดไม่ออก ร่างกายเขาไม่มีไขมันส่วนเกินเลยสมบูรณ์แบบจนน่าอิจฉา กู้ชูหนวนกลืนน้ำลายเอือกๆพูดอย่างตกตะลึงว่ามีคนเคยบอกไหมว่าหุ่นเจ้าดีมาก ทั้งสองใกล้กันมากแทบจะจมูกชนกับจมูกอยู่แล้วลมหายใจของกู้ชูหนวนพ่นไปยังร่างกายของเขา เย่จิงหานหายใจถี่ในตาสะท้อนรอยยิ้มที่สวยสดงดงามของกู้ชูหนวนรวมไปถึงทุกเสียงหัวเราะและทุกกิริยาท่าทางของนาง ทุกครั้งนางจะทำให้เขาโกรธจนแทบจะระเบิดออกมาแต่ทุกครั้งเขาก็อดใจฆ่านางไม่ลง ได้ยินคำพูดของกู้ชูหนวนภาพตำรากามสูตรที่เห็นเมื่อกี้ก็ลอยขึ้นมาในหัวอีกครั้ง โดยเฉพาะกู้ชูหนวนวาดวงกลมตรงหน้าอกของเขา เจ้ารู้ตัวไหมว่ากำลังเล่นกับไฟ เย่จิงหานพูดเตือน ท่านอ๋องชอบข้าไหม กู้ชูหนวนกระพริบตายิ้มให้กับเขา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เย่จิงหานหลงเสน่ห์ทันที ไม่รอเขาครุ่นคิดว่ากู้ชูหนวนกำลังคิดอะไรอยู่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเวียนหัว เขามีลางสังหรณ์ไม่ดี ผู้หญิงคนนี้วางยาเขางั้นเหรอ กู้ชูหนวนเจ้าช่างบังอาจยิ่งนัก 1 2 3 กู้ชูหนวนนับถึง3แล้วก็เป็นไปตามที่คาดไว้ เย่จิงหานโซเซในที่สุดก็ทนไม่ไหวล้มตัวลงไป กู้ชูหนวนผลักตัวเขาออกตบมือตัวเองแล้วพูดว่า ชิ คิดว่าข้าอ่อนแอจนปล่อยให้เขารังแกได้ง่ายๆหรือไงไม่ดูหน่อยว่าก่อนหน้านี้ข้าทำอะไรมาก่อน กู้ชูหนวนลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าที่ยุ่งเหยิงของตัวเองแล้วเริ่มค้นหาจากบนเตียง ปลายเตียงไม่มีกู้ชูหนวนกำลังจะค้นหาตรงหัวเตียงกลับเห็นเย่จิงหานนั่งอยู่ตรงหน้านางมองนางด้วยสีหน้าที่เย็นชาไร้ความรู้สึก เฮือก กู้ชูหนวนตกใจแทบล้มหน้าหงายลงไป เจ้าไม่ได้สลบเหรอ เย่จิงหานแสยะยิ้มเย็นชา ข้ากินยามาตั้งแต่เด็กจนโตยาพิษแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก นั่นสิข้าลืมไปเลยร่างกายเจ้ามีแต่พิษนี่นา เย่จิงหานไม่ได้ตอบแต่ทำท่ากอดอกและหยิ่งยโสเหมือนนาง กู้ชูหนวนรู้สึกเขินแล้วหาข้ออ้างพูดว่า ท่านอ๋อง ข้าเห็นว่าท่านเหนื่อยมาก ถึงตัดสินใจวางยาสลบให้ท่านได้นอนพักผ่อนดีๆ ท่านดูสิข้ากำลังจัดปลายเตียงให้ท่านอยู่เลย ข้ออ้างนี้ดูไม่ได้เรื่องอย่างมาก อย่าว่าแต่เย่จิงหานเลยขนาดนางยังไม่เชื่อตัวเองเลย แล้วดูท่าทีของเย่จิงหานอีกครั้ง กู้ชูหนวนถอนหายใจพูดเสียงสะอื้นว่า ข้าบอกความจริงก็ได้ระหว่างทางที่ข้ากลับมาเจอคนของเผ่าเทียนเฟิ่นเข้าพวกเขาบอกมาว่านายน้อยของพวกเขาอยากได้ข้าถ้าหากข้าไม่แต่งงานกับนายน้อยพวกเขาต่อไปข้าก็จะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตดีๆ คนของเผ่าเทียนเฟิ่นให้ข้ามาหาสมบัติอย่างหนึ่งในจวน เย่จิงหานเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ผู้หญิงคนนี้คำโกหกล้นปากใครจะรู้ว่านางกำลังวางแผนทำอะไรอยู่ เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอ พวกเขายังสาปแช่งข้าด้วย ถ้าโดนคำสาปนี้แล้ว ตอนที่คำสาปนี้กำเริบข้าจะเจ็บเจียนตายจะบอกว่าตายทั้งเป็นยังน้อยไปด้วยซ้ำ คำสาป เย่จิงหานใจสั่น ใช่ คำสาปอะไร ข้าจะรู้ไหมล่ะว่าเป็นอะไร ก็คือว่าจะมีวันหนึ่งของทุกเดือนที่จะกำเริบหากกำเริบขึ้นมา กระดูกในร่างกายจะแตกหักออกเป็นชิ้นๆ เย่จิงหานเบิกตาโพลงโต คำสาปเลือด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 9 พบคำสาปเลือด เย่จิงหานไม่อาจทำใจสงบได้อีกเขาพูดด้วยน้ำเสียงร้อนใจว่าจะกำเริบในทุกวันที่15ของเดือนหรือเปล่า กู้ชูหนวนใจสั่น เผ่าหยกเก็บตัวจากโลกมานับพันปีแล้วคนทั่วไปไม่มีทางรู้ว่าเผ่าหยกเป็นใครและไม่มีทางรู้เรื่องของคำสาปเลือดด้วย เย่จิงหานรู้เรื่องคำสาปเลือดได้ยังไง เขารู้คำสาปเลือดงั้นเขารู้วิธีการแก้ไหม นึกถึงตรงนี้แล้วกู้ชูหนวนก็ตื่นเต้นขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนใจใช่จะกำเริบทุกวันที่15ของเดือน กระดูกในร่างกายแตกหักออกเป็นชิ้นๆร่างกายจากหัวจรดเท้า จากในสู่นอกจะเน่าเฟะจนในที่สุดก็ต้องตาย เจ้ารู้วิธีการแก้คำสาปนี้ไหม สีหน้าของเย่จิงหานซีเซียวสองมือกำหมัดแน่นจนเสียงดังกรอบแกรบ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่ากู้ชูหนวนพูดโกหกเขาก็หวังว่ากู้ชูหนวนจะพูดโกหก แต่เห็นสายตาที่ร้อนรนของนางไม่เหมือนกำลังโกหกเลย สายตาของคนหลอกคนอื่นไม่ได้หรอกนะ นางร้อนใจจริงร้อนใจอยากได้วิธีแก้คำสาปเลือดจากภายในจิตใจจริง กู้ชูหนวนจับมือเขาไว้แล้วถามอย่างร้อนใจอีกครั้งทำไมเจ้าไม่พูดล่ะ เจ้าจะต้องรู้วิธีการแก้คำสาปเลือดนี้ใช่หรือไม่ เย่จิงหานเจ็บปวดราวกับว่ามีก้างปลาติดคอ มองดูกู้ชูหนวนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดหัวใจและความโกรธ นานมากเขาถึงปล่อยมือออกชักช้าแล้วพูดว่าข้าจะไม่ให้เจ้าตายแน่นอนและจะช่วยเจ้าลบล้างคำสาปเลือดด้วย พูดแบบนี้แสดงว่าเจ้ามีวิธีลบล้างคำสาปเลือดใช่ไหมเย่จิงหาน เจ้าบอกข้าได้ไหม เรื่องนี้สำคัญกับข้ามากขอแค่เจ้าบอกข้าไม่ว่าเงื่อนไขอะไรข้าก็จะตกลงทั้งหมดเลย ไข่มุกมังกร7ลูกวิธีเดียวที่จะลบล้างคำสาปเลือดได้คือการรวบรวมไข่มุกมังกรทั้ง7ลูกมาให้ครบ กู้ชูหนวนปล่อยมือออกทันที ไข่มุกมังกรอีกแล้ว ดูแล้วถ้าไม่รีบหาไข่มุกมังกรที่เหลืออีก2ลูกให้เจอคำสาปเลือดของเผ่าหยกคงไม่มีวันได้รับการลบล้างแน่ เจ้าวางใจได้มีข้าอยู่เจ้าไม่มีทางตายแน่นอน งั้นเจ้ามีข่าวของไข่มุกมังกรไหม ไม่มีแต่เผ่าหยกน่าจะมีอยู่ 2-3 ลูกนะ กู้ชูหนวนยิ้มอย่างขมขื่นข้าหลอกเจ้าหน้าระหว่างที่กลับมาข้าไม่เจอคนของเผ่าเทียนเฟินหรอกและไม่ได้โดนคำสาปเลือดด้วย ความแค้นระหว่างเผ่าเทียนเฟินกับเผ่าหยกนางไม่อยากลากเย่จิงหานเข้ามาเกี่ยวด้วย สีหน้าของเย่จิงหานมืดมนลง ความรู้สึกดีที่มีเมื่อกี้ก็มาลายหายไปทันที ดึกมากแล้ว คืนนี้เจ้านอนที่นี่แหละข้าสัญญาว่าจะไม่แตะต้องเจ้า ดึกมากแล้วจริงๆหรืออาจจะบอกว่าฟ้าใกล้จะสว่างแล้ว วุ่นวายอยู่ตลอดทั้งคืนแถมยังเดินทางไกลมาหลายวันด้วยกู้ชูหนวนเพลียมากจริงๆที่สำคัญคือคงเป็นเรื่องยากที่จะไล่เย่จิงหานออกไปอีก นางหาวแล้วห่มผ้านอนข้านอนบนเตียงเจ้านอนบนเก้าอี้นอนนะ ตลอดทั้งคืนเงียบกริบ กู้ชูหนวนมีเรื่องให้คิดเต็มอกในใจก็นึกถึงแต่ชาวเผ่าหยกตลอดทั้งคืนไม่รู้ว่าพลิกตัวไปมากี่ครั้งถึงจะหลับลงไป เย่จิงหานนอนบนเก้าอี้นอนถึงแม้เขาจะไม่ได้พลิกตัวไปมาแต่กลับมีเรื่องให้คิดมากมายเช่นกัน เสียงลมหายใจถี่ของกู้ชูหนวนดังขึ้นเย่จิงหานลุกขึ้นถือเทียนไปส่องหลังใบหูของนาง หลังใบหูของนางไม่มีอะไร เย่จิงหานขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่มีร่องรอยของคำสาปเลือด ไม่รู้ว่านึกถึงอะไรเย่จิงหานหยิบไข่มุกน้ำตาเงือกออกมาแล้วจุดไฟเผา คราวนี้แสงเลือดสีแดงเพลิงปรากฏขึ้นที่หลังใบหูของกู้ชูหนวนด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เย่จิงหานสมองแทบระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆเขาเกือบเข่าทรุดลงกับพื้น คำสาปเลือด เป็นคำสาปเลือดจริงด้วย นางโดนคำสาปเลือดที่เผ่าหยกไม่อาจลบล้างได้เป็นหลายพันปี และเป็นคำสาปเลือดที่ชั่วร้ายและยากที่จะลบล้างได้ง่ายๆ เป็นเหมือนกับแม่ของเขา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 400 เมื่อมีสิ่งผิดปกติย่อมมีผี ความทรงจำที่หายไปนานก็ไหลทะลักเข้ามาในสมองของเย่จิงหานเหมือนสายน้ำลำธาร ทุกภาพทุกฉากล้วนแต่เป็นอาการเจ็บปวดของท่านแม่จากการกำเริบของคำสาปเลือด หัวใจของเย่จิงหานเจ็บปวดเหมือนโดนมีดกรีด ถ้าเป็นไปได้ทั้งชีวิตนี้เขาไม่อยากนึกถึงภาพที่โหดร้ายแบบนั้นอีกตลอดไป โหดร้ายมากจริงๆ บนโลกนี้ไม่มีคำไหนที่สามารถบรรยายความโหดร้ายแบบนั้นได้ ร่างกายเน่าเฟะจากในสู่นอกกระดูกในร่างกายแตกหักออกเป็นชิ้นๆเสียงดังกรอบแกรบราวกับว่ากำลังดีดผีผา คนที่โดนคำสาปเลือดประมาณ 20 วันกระดูกถึงจะเชื่อมต่อกันดี 20 วันนี้แทบจะขยับไม่ได้เลยการเชื่อมต่อของกระดูกรู้สึกไม่ต่างจากการแตกร้าวเลย กว่ากระดูกจะเชื่อมต่อกันดีแล้วก็ถึงวันที่ 15 อีกแล้วทุกครั้งที่ถึงวันที่ 15 ก็เริ่มวงเวียนกลับมาเหมือนเดิม ผู้หญิงที่โดนคำสาปเลือด ฆ่านางให้ตายยังดีกว่าต้องมาลิ้มลองรสชาติตายทั้งเป็นแบบนี้ เย่จิงหานไม่อยากจะเชื่อเลยถ้ากู้ชูหนวนโดนคำสาปเลือดต่อไปนางจะทำยังไง เด็กในท้องจะทำยังไง คำสาปเลือดสืบทอดทางกรรมพันธุ์ด้วยสิ และสืบทอดแน่นอนไม่เคยมีข้อยกเว้นเลย ลูกของเขาไม่ว่าจะเป็นชายหญิงก็จะโดนคำสาปเลือดกันหมด เย่จิงหานมองดูกู้ชูหนวนอย่างตกตะลึงสีหน้าแย่ลงเรื่อยๆ กู้ชูหนวนรู้สึกว่ามีสายตาหนึ่งกำลังจ้องมองตัวเองอยู่รางๆแต่ไม่มีสายตาอาฆาตอะไร นางลืมตาขึ้นพอลืมตาขึ้นเท่านั้นละนางก็ลุกขึ้นนั่งอย่างตกใจรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วพูดอย่างตกตะลึงว่าเย่จิงหานดึกดื่นป่านนี้ เจ้าอยากให้ข้าตกใจตายหรือไง เย่จิงหานไม่ได้ต่อปากต่อคำกับนางและไม่ได้โกรธด้วยแค่มองนางด้วยสายตาที่สับสนและเจ็บปวดใจอย่างมาก กู้ชูหนวนจับใบหน้าตัวเองแล้วพูดอย่างสงสัยว่าสายตาของเจ้าดูน่ากลัวจังนะเย่จิงหานข้าไม่ได้ทำเรื่องผิดต่อเจ้าเลยนะ ฟ้ายังไม่สว่างเจ้านอนต่ออีกหน่อยเถอะเย่จิงหานพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง แล้วเจ้าล่ะ ข้านอนไม่หลับจะไปอ่านหนังสือที่ห้องอ่านหนังสือ มองดูแผ่นหลังที่เศร้าสลดของเขา กู้ชูหนวนก็รู้สึกสงสารแปลกๆ เรื่องอะไรกันนะถึงทำให้ร่างกายของเขาแผ่ซ่านไปด้วยกลิ่นอายของความโศกเศร้า กู้ชูหนวนเดินไปตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็ว เจ้าเป็นอะไรไป เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ เย่จิงหานยิ้มแล้วแกล้งพูดด้วยท่าทีที่สบายใจ ไม่มีอะไรหรอก ฟ้าใกล้สว่างแล้วข้ามีงานที่จำเป็นต้องจัดการเดี๋ยวข้ากินข้าวเช้ากับเจ้า ตอนกลางคืนค่อยมานอนพร้อมเจ้า เจ้าเพิ่งนอนได้ไม่นาน นอนอีกหน่อยเถอะนะไม่ต้องคิดมากข้าจะช่วยเจ้าหาไข่มุกมังกรเอง กู้ชูหนวนขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทำไมเย่จิงหานถึงอ่อนโยนกระทันหันแบบนี้ เมื่อมีสิ่งผิดปกติย่อมมีผีเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ดูออกว่านางแกล้งท้องเหรอ ดังนั้นเลยคิดจะข่มขู่นางว่าถึงจะหาไข่มุกมังกรเจอก็ไม่มีวันยกให้นางหรืออาจจะขัดขวางไม่ให้นางหาไข่มุกมังกร เขาไม่น่าใช่คนใจแคบแบบนี้นะ ถึงแม้ปกติเย่จิงหานจะใจแคบเรื่องที่ถูกนางรุกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังไม่ลืมแถมยังเอามาพูดตลอดอีก แต่เรื่องไข่มุกมังกรเป็นเรื่องใหญ่เขารู้เรื่องคำสาปเลือดคงจะไม่แก้แค้นเป็นการส่วนตัวหรอกนะ ไม่ว่ายังไงกู้ชูหนวนก็ยิ้มแล้วเชิญเขาออกไปงานสำคัญกว่าท่านอ๋องรีบไปทำเถอะข้าจะกลับไปนอนดีๆ จะไม่ก่อเรื่องให้ท่านอ๋องแน่นอน กู้ชูหนวนยิ่งเชื่อฟังมากเท่าไหร่เย่จิงหานก็ยิ่งเจ็บปวดใจมากเท่านั้น เขาก้าวเดินออกไปอย่างรวดเร็วและรีบเรียกรวมตัวหลีโล่เริ่มการทำงานสำนักรู้ฟ้า กู้ชูหนวนพ่นลมหายใจออกไปยาวๆ ไปแล้วก็ดี นางจะได้ค้นดูในห้องว่ามีม้วนหนังแก่โบราณอยู่หรือเปล่าว่าแล้วกู้ชูหนวนก็เริ่มค้นบนหัวเตียงรวมไปถึงตรงฉากกั้น แต่นางค้นทั่วห้องแล้ว ก็ยังหาม้วนหนังแก่โบราณไม่เจออีก ให้ตายสิเย่จิงหานเจ้าหมอนี่เอาม้วนหนังแก่โบราณไปซ่อนไว้ที่ไหนกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ